สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้อยู่กับรายการรวยพาเลาะ พาทุกคนมา คอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลอีสานนครศิลป์นะครับ
ล้อเล่น ช่วยยืนกลางจอให้หน่อยครับเฮียครับ ใช่ยืนไว้แป๊บนึงนะ ขยับซ้ายหน่อยครับขยับซ้ายหน่อยครับ เอ๊ะมากครับ
นี่ครับพี่น้องเข้ามา คอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลอีสานนครศิลป์นะครับ ทางบัตรแรกใกล้หมุนพี่น้อง อันนี้คือตอนนี้แล้วกับ ข้างนอกกำลังเข้ามานะครับ
รำผ่านแก่ ยิ้มเจ้ยเจ้าจำเรียงเพียงเสียงใส กินนารีเจ้าปล่อยบินมากินใจ
ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะนอยกันเด้อพี่น้องเอ้ยเสียงผู้เสียงอย่างนี้มันหลายให้ เพราะได้ค่าผู้ดอกมือนี้ เฮ็ดโพดเฮ็ดโพบักโม่บักแตง
เบิร์ดเราบอกกู
สวนพี่น้อง เอามาทำไมยายหันออกมาทำไมเร็วๆ
เราบ้านได้ใส่สุใส่หัว
ออกมาเร็วๆโอ้ย
เอาไหม
เอาไมค์มาให้เฮียด้วย
ชี้ตูดแม่ข่อยแต่สูบ้านในเปียหอยสูตร
มาออกมาน้ำกันครับออกมาน้ำกัน
ชาวขอนแก่นขอเสียงหน่อยเร็ว เป็นยังไงพี่น้องปีที่3มวนบอ อลังการบอ จ้างบอ จังสีได้ไหม
ก็เหรอเด้อ
อันนี้เป็นเพียงแค่น้ำจิ้มนะที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้ เป็นไงบ้างครับเฮียของเราปีนี้
ก็อย่างที่เห็นนะฮะเราต้องเติบโตและยิ่งใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆทุกๆปี
โอ้ยกสิโพนโพดอกอีสานนครศิลป์3 ปีอ่อน2-3 ปีนี่แหม่ไม่เห็นเกินหน้าเกินตาแท้
เขาเรียกว่าเท่าที่เราทำไหวได้เดี๋ยว <laughs> ไม่เกินหน้าเกินตา เป็นไงครับ
ถือว่ามัน
เป็นยังไงบ้างครับกับ โชว์แรกโชว์วัฒนธรรมแล้วก็โชว์เปิดชอบไหมครับ ขอบคุณครับ
ชอบกับผมเมื่อไหร่นะพี่น้อง ขอบคุณครับในนามของผู้บริหารนอกจากคำขอบคุณนะครับก็จะมีโชว์จากผู้บริหารนะครับเดี๋ยวเป็นตัวแทนของเฮาซะวะเราสองคนลองห้องเพลงว่าเก่ง
ครับ โชว์อย่างอีกบัดนี้
โทษเจ้าน่ะล่ะเจ้า
คือบ่อยได้ซื้อคนโชว์ให้แม่ข่อยยังโชว์ยัง
ที่เอาที่เจ้าถนัดเลย
เตี๋ย
เจ๊
เพลงหนึ่ง
เอาจากเพลง
เอา
เป็นตัวแทน
สาวแก่ไม่ห้างเนาะสาวแม่ห้างแก่หน้าตายังดีเจ้าถูกสามีปล่อยปลาลาไปว่าเจ้าดีฟ้าเขาไปมีเมียใหม่ที่ป้าน้องไปให้เลี้ยงลูกสองคน เลี้ยงลูกแล้วนะเด้อ สาวแม่ห้างแก่อย่าโศกโศกาเช็ดเถิดน้ำตา อย่าเศร้าเสียใจผู้ชายคนนี้สมัครมาเล่นใจจะเป็นตัวแปรให้ด้วยความรักที่ซื่อตรง จะมาเป็นผัวด้วยความหวังดีจะเป็นสามีจะเลี้ยงเมียเลี้ยงลูกจะสร้างฐานะและเพิ่มพูนทูนสุขจะยากจะทุกข์อายจะซีเพื่อเมีย ครับ
ไม่โซเต้นไม่เป็นไร
เมื่อนี้
เอาก็
เป็นหนุ่ม
เป็นหนุ่มโอเค
สิมาเป็นนุ่มยังผู้หนึงกับ40ผู้หนึงกับ50แล้วร่วมกันเกิดความประทานหน้าดูดอีก
เท่ากับเท่าแต่แขวแต่แอลก็ยังดีอยู่ เอาเฮียโชว์สิ
ฝากไว้ในพี่น้องครับผมกับปีนี้ของทีมงานอิสานนครศิลป์นะครับพี่น้องบทบาทบทการแสดงหลากหลายงานโชว์หลากหลายการแสดงครับพี่น้องศิลปะวัฒนธรรมพื้นภาคพื้นอีสานจัดหนักจัดเต็มครับพี่น้องมีการมีงานงานบุญงานวัดงานบวชงานสวดกินดองจ้างได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผมแต่ว่าก็อาจจะบ่เห็นผู้บริหารบางมือเนาะ
ครับ
บอสโนตกันแล้วก็สิไปอยู่บ่สิออกงานน้ำเขาอยู่บ่
สิได้ออกตัวอย่างนี้ครับไม่ได้ไปน้ำจากคนเนาะ เฮียหน่อยว่าไปนะพี่น้องเอ้ย
เออ
โอ๊ยด่าบ่ได้ออกไล่สดอยู่
เรา รังสรรค์ผลงานก็อยากให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็ทีมงานก็ทำงานแบบมีความสุข เราจะมีความสุขไปด้วยกันทุกๆปีนะครับ ขอบคุณครับผ
เสียงปรบมือครับนี่คือสี่ผู้บริหารนมไฟแรงของอีสานนครศิลป์ครับขอบคุณกับคุณพี่กับคุณน้องครับ
ม
บ้านของคอยมันแล หาเงินเดือนบ่ได้ ต้องมีค่าใช้จ่ายใช้วันต่อวัน ถูกความจนลิขิตให้เป็นคนไกลบ้าน ช่วงเทศกาลจึงโลก
ให้พี่น้องชาวขอนแก่นพี่น้องจากหลายๆสถานที่พี่น้องจากหลายๆเมืองด้วยครับเด้อ ยังจำได้บ่นอแฟนแฟนเมื่อก่อนเคยเชียร์กันแน่นแฟนจะมาแอบ ฝากเสียงมาวอนกล่าวจากหมอลำคนเก่ายังจำได้
เอาไปหยังก่อน จะม มีให้หยังให้ข่อยกินอยู่บ่
โอ้หิวข้าว
แม่น
เอามีอยู่เนี่ย
อีหยังอีกเนี่ย
แคบหมูผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
โอ้ย เอือ คุยมันแห้ง คุยคือบอกจุยให้ เดี๋ยวยำได้ปะเนี่ย
เอายำดูบ้าง
ไอ้ปะยำแม่มัน ตายเกิดซาได้ไงกูว่าเป็นตลกเด้อ
โอ้จะเป็นถอนตลกจะเป็นถอน
เป็นหยัง
เบิกเงินยาคือหยังเนี่ย ซุ่มนั่งเอกเบิกตัดชุดประสันตัดชวนตลกเบิกตัดชุดสวดชุดเดียว
ผู้ใดล่ะ
จมอีก
ผู้ใดล่ะ
ชื่อโน้ตนี่ล่ะ
พ่อใหญ่โนดกูสั่งมัน
เอาไปอย่างก็สั่งแล้ว
มัดมือมัดเงินไปเฝ้าโตเกียวมิวสิค
โอ้ยเรากลับไปโตเกียวมิวสิกกัน แล้วกลับไปธรรมดาน่ะนะโตเกียวมิวสิก
ก็อยากไปแต่นั้น
เอาแล้วมาผู้ใหญ่บ้านเด้
ผู้ใหญ่บ้านไหน
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะแม่
อีหลีบ่นี่
เอาอีหลีตัวมาบังคลิปแล้วจะเจียตี
โซ่นี่กล้าตัดโซ่ละ700,000 800,000บรรลุพันกว่าบาทว่ากล้าใจายมุถูก
ปีหน้าบ่เด้อตลกเด้อจะบอกพ่อใหญ่โนดตลกเดี๋ยวสองคนกับพ่อ
เอาเดี๋ยวไป
เหลือกูกับมึงนี่ล่ะ กูนั่งรถก็แล้วกูปวดขา
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
เออนมัสการแจมแจม
ขึ้นรถเร็ว
เลิกจะเลิกลูกหลานโอ้เป็นแต่ลิตนอีหลีบอก
ไปจีบไปจีบยังเข้าไปทางในอีก
ไป
โรงเรียนกันหน่อย
กูสินั่งไก่โซเฟอร์นี่ล่ะ
ๆ
ลง
เป็นแม่ไปก็เป็นใจแม่เราแม่บ่ไหวสร้างไปได้ละแม่เราใส่ใจละจนต้องหาตามที่อยากให้ทำเราเพราะไปยิ้มแม่ที่ตาพี่ปีใจพี่
สองข้างยามแล้วจากใจลองหนักลอยรถไม่คอยเกินใจใช้เข่าคือจะมีสองเข้าใจเขาแค่คู่ผู้เขาซ้อนสีคิ้วเขาซ้อนนอนซ้อนเด้อพี่พี่ใช้เอ้ยใช้ผู้มีหลักยิ้มยิ้มแย้มแจ่มใส
รถไปละวิ่งไปบรรจบรถไปละวิ่งไปบรรจบสองเราเที่ยวหัวลำโพง สาวหลังลำโพงเล่าส่งหลังไป ส่งส่งให้คงน้ำทะเลลำในดวงน้ำนอกดวงในโลก จงบนคุณอาใส่หัวเชื่อมอยู่บนที่น้ำคือเสียสีแต่เธอสาวหลังที่เธอสีสี
แสงร้องร้องมองดูฟ้า บุรพา ยังป่า ได้เว ลาออกไป เสียงรถไถ สตาร์ทเครื่อง ไกลเอินใส่กัน โจก็เขาแล้วกับบ้านกินยางทางมันไก นุ่มรถไถเข้ามาเบินเอินบ่ มา อาบา
ลูก พ่อจ๋าแม่จ๋า นิ่มนวลมีอย่างสิบอกให้ฟังแม่
นี่อย่างอีกเหรอลูก
เมื่อคืนน่ะพ่อกับแม่หัวบอกว่านิ่มนวลฝันว่าจังใด
ว้าวฝันว่าจังไหนล่ะลูกหลา
อู้ ฝัน ดี
เสียงมันแหบมันดีไร
ดีแบบแหบ นิ่มนวลฝันดีดีตัวพ่อจ๋าแม่จ๋า
ฝันดีนั่นฝันว่าจังไหนบอกให้แม่ฟังแน่ลูก
นิ่มนวลน่ะ เฮ้ย
ฝันว่าจังไหนบอกมีพ่ออีแม่ฟังลูก
นิ่มนวลอ่ะ ฝันว่า งูมันมารัดนิ่มนวล ก็ได้รัดธรรมดาได้เลย
รักแบบไหน
รัดทั้งข้างเทิง รัดทั้งข้างล่างเลยอ่ะ แม่จ๋านิ่มนวลได้ยินมาว่าท่านฝันเห็นงูน่ะแต่ว่า นิ่มนวลใกล้ได้ผัวอะไรได้ยังไง
มันฝันอยู่ฝันดีแล้วก็หนีแม่อีหลี มึงสิมาได้ผัวอย่างนี้ฝันได้แม่ฝันอยู่ฝันกินเนาะ
เอาเป็นอย่างก็สิบ่ได้
มึงสอนใมึงโกงหนามึงจะเทียบว่าแรงกอดกอดว่านกูแดงกินหมอมาท่า
การเลือกคู่สิมาถึง ตามดำรัสพระองค์การบ้านเมืองเป็นเจ้า เชิญน้องยกเสด็จยาย กับฟางพระองค์ท่าน แม่แล้วการฮอดแล้ว วันนี้